สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านจ้าสวัสดีทั้ง เอฟ ซี ใหม่แล้วก็ เอฟ ซี เก่าเนาะจ้าสวัสดีพี่น้องเพื่อนๆทาง YouTube ด้วยกันเนาะจ้าทุกคนทุกท่านจ้า คลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางหวยลาวอ่ะฮานอยเนาะจ้าฮานอยมัดรวมวันที่ยี่สิบสามเดือนสิบเอ็ดสองห้าหกห้าเนาะจ้าวันพุธเนาะจ้ากับแนวทาง อ่าฮานอยวันที่ยี่สิบสามเนาะจ้าสำหรับผลของวันที่ยี่สิบสองจ้า เด่นอยู่ที่สี่สามห้ารูด ผลจะน้อยเฉพาะกิจ แปดเก้าหนึ่งสองหกอ่าแนวทางของเอจอยได้รุดไปเนาะจ้าสำหรับหน่วยเฉพาะกิจเนาะจ้า สองหก รุดไปเนาะจ้าสำหรับหน่วยเฉพาะกิจนี่คือเด้งรุดบนล่างกันเลยทีเดียวเนาะจ้าสำหรับหน่วยพิเศษจ้า เก้าแปดหก แปดหกอันนี้รุดไปเนาะจ้า หน่วยพิเศษรุดไปสำหรับบนสองตัวล่างพิเศษออกแปดสี่แปดสี่เข่าตัวเน้นเต็มเต็มเนาะจ้าหน่วยพิเศษเด้งล่างเนาะจ้า อ่ามาตัวเน้นเต็มเต็มเด่นสี่รูดสี่เด้งจ้าหน่วยพิเศษเด้งล่างจ้าแปดสี่สี่แปด สำหรับหน่วยปกติจ้าห้าสองเก้ารุดไปเนาะจ้า มีสามเก้าสี่เก้ามาสองเก้าแน่นอน ล่างปกติออกเจ็ดสี่เจ็ดสี่แอดจอยบ่ได้จับคู่เอาเนาะจ้ามีแต่ สี่แปดแปดสี่เก้าสี่สี่เก้ามาเจ็ดสี่เนาะจ้า สุดยอดเนาะจ้าเด่นสี่รูดสี่เด้งเนาะจ้า เอฟ ซี ถ้าไซรูดเนาะจ้าถ้านำสี่ไปรูดกระเด้งเนาะจ้าเจ็ดสี่สี่เจ็ดจ้าสำหรับ วี ไอ พี จ้าบนออกศูนย์เก้าห้าเก้าห้าเข้าไปที่ห้าเก้าเนาะจ้า สำหรับหน่วย วี ไอ พี เด้งบนเนาะจ้าเก้าห้าห้าเก้าจ้า ล่าง วี ไอ พี ออกศูนย์เจ็ดรุดไปเนาะจ้าสำหรับ วี ไอ พี ล่างเนาะจ้า สำหรับสุดสามตัวการุดไปเนาะจ้ายินดีกับพี่น้อง เอฟ ซี ที่ตามฮานอยกับแอดจอยเนาะจ้าเมื่อนี้เข่าซองน้อยเนาะจ้าก็คือน้อยพิเศษแปดสี่สี่แปดแล้วก็น้อย วี ไอ พี เก้าห้าห้าเก้าเนาะจ้าเมื่อนี้เข่าซองน้อยเนาะจ้า รุ่นต่อฮานอยวันที่ยี่สิบสามเนาะจ้าสำหรับคลิปนี้ดูไว้เป็นแนวทาง สถิติมีข่าวมีรุดเนาะจ้าผิดพลาดหมอได้แอดจอยต้องขอโทษขออภัยพีพี เอฟ ซีหลายๆเนาะจ้าถ้ามักถ้าชอบจังคอยตามถ้าบ่มักบ่ชอบบ่อยผ่านได้เนาะจ้าเข้ามาแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยเนาะจ้าขอคนละไลค์ขอคนละแชร์ขอคนละหนึ่งติดตามเนาะจ้าเป็นไปได้ก็กดกระดิ่งไว้ด้วยเนาะจ้าเพื่อสิได้ เป็นกำลังใจให้กับแอดจอยทำแนวทางมาตลอดเนาะจ้า เข้าตัวใดแบบใดก็สามารถคอมเมนต์บอกเราใต้คลิปสู่แอดจอยฟังได้เลยเนาะจ้า มื้อนี้เด่นอยู่ที่ศูนย์เจ็ดลุศูนย์เจ็ดสาม เด่นเจ็ดลุเจ็ดก็จะมีเจ็ดสาม เจ็ดสอง เจ็ดหนึ่ง เจ็ดห้า เจ็ดสี่ แนวทางฮานอยส่วนนี้ก็ยังเข่าหน่วยอยู่เนาะจ้า สำหรับเด่นเด่นศูนย์รูดศูนย์แอดจอยตัดศูนย์หนึ่งออกอ่าเด่นเจ็ดรูดเจ็ดนี่แอดจอยตัวจอแอดจอย ตัดเจ็ดหกออกอ่า เพราะว่า สำหรับเด่นสามรูดสามมีสามศูนย์ สามหก สามหนึ่ง สามห้า สามสี่ เด่นสามรูดสามตัวจอแอดจอยตัดสามสองออกอ้าว พอแอดจอยกำหนดให้อยู่ที่เด่นละห้าคู่ สำหรับ สุดสามตัวจะศูนย์สามห้า เจ็ดสามเจ็ด สามศูนย์สอง แม่น สามศูนย์สองจ้า ชุดเด่นจ้า ศูนย์เจ็ดสาม สำหรับตัวเด่นตัวเน้นจ้า เจ็ดสามเจ็ดจ้าสำหรับตัวเด่นตัวเด่นที่แอดจอยชอบเนาะจ้าถ้ามักตัวใดชอบตัวใดกันนำไปเป็นแนวทางได้เนาะจ้า สามหก สามห้า สามหนึ่ง เจ็ดสองเจ็ดสาม เจ็ดสี่ ศูนย์ห้าศูนย์สี่ ศูนย์หกจ้า นี่คือแนวทางฮานอยของวันที่ยี่สิบสามเนาะจ้าค่ะประมาณนี้ตามนี้เลยเนาะจ้าดูไว้เป็นแนวทางแนวทางมีเขามีรุดผิดพลาดหมอได้แอดจอยต้องขอโทษขออภัยพีพี เอฟ ซี หลายๆเนาะจ้าขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านโชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า